สมัครตะกร้า TikTok Shop Creator ไม่ได้เพราะว่าเบอร์มือถือเก่าไม่ได้ใช้งานแล้ว ตอนที่ไปกดสมัครก็เลยไม่ได้รับ OTP เพื่อยืนยันตัวตน พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาตอบคำถามน้องคนนี้ค่ะ พี่เปิ้ลเขียวรับสอนปั้นช่องและก็รับสอนติดตะกร้า TikTok Shop น้องบอกว่ายื่นเรื่องไปนานแล้วไม่มีใครตอบกลับรอนานมากค่ะ การแจ้งรายงานปัญหามี 2 ช่องทางหลักๆ ค่ะ ช่องทางแรกก็คือไปแจ้งตรงคำว่ารายงานปัญหา ช่องทางที่ 2 คือเราจะต้องมีตะกร้า TikTok Shop แล้วก็ไปกดที่ตะกร้าหลังบ้าน เราถึงจะสามารถไป live chat กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งตั๋วได้ เคสนี้พี่เปิ้ลคาดว่าน่าจะติดอยู่ตรงที่การไปดูการตอบกลับเวลาที่ส่งเรื่องรายงานปัญหาไปแล้วว่าดูยังไง วิธีการดูการตอบกลับดูแบบนี้นะคะ ไปที่ 3 ขีดมุมขวาบน แล้วก็ไปกดตรงรายงานปัญหา แล้วก็ไปสังเกตสัญลักษณ์ที่อยู่มุมขวาบน จะเป็นวงกลมแบบนี้จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แต่ของบางคนเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ละบัญชีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน พอเราจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นเรื่องที่ส่งรายงานปัญหาไป กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นการตอบกลับของเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เรารายงานปัญหาไปแล้ว รอประมาณ 7-10 วัน ถ้ายังไม่มีการตอบกลับก็ลองยื่นเรื่องเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ ไม่อยากพลาดข้อมูลแบบนี้กดติดตามช่องพี่เปิ้ลเขียวไว้ได้เลยค่ะ